มา ยายคำมาทุกคน ยายคำพามาวัด เจอกันที่วัด เฮ้ยเสียงยายเพิ่งดังจังเลยวะ นี่ไง เดี๋ยวมาเล่นกับยาย น้องปิ๊ง คงใช่เป็นอะไร ไหนวะไปไหนแล้ว เอ้า ยืนทำอะไร ยืนทำอะไร ยืนให้แล้วเมื่อกี้กูจะเสียเคิร์ดทำไมวะเนี่ยไม่เอ้ยเมื่อกี้เสียเคิร์ดฟรีเลยทุกคน อีใต้โย อีใต้โยมานี่เร็ว โอ้โห กินหมดแหละมึงโกงไว้เงี้ยเอา โกงไว้กูกินหมด อ้าว อ้าวอีปิง อีมันยังจะวิ่งกลับมาให้กูให้กูเจออีกเอาเอา เอาเอา ไป จุกจุกพุง จุกพุงอืม นี่ตรงนี้มันรสชาติอร่อยจังเลย มานี่เลยไอติม ต้องติมหน่อยไปไหนจ้า ไปไหนครับ ไปไหนฮะเอ้ยทำไมไม่ถึง ทำไมไม่ถึงนี่ไงมีตีของตกมีตีของตก ขนมติม มันมี skin แบบอยากได้ skin แบบผมไฟนะทุกคนเนาะแบบอยากทำแบบผมไฟอะไรเงี้ย อันน่าจะเท่มากเลยอะดูดิ อย่ารอบอกว่าอย่ารอผีอย่างนี้ ไม่โดนด้วย ว่าทะลึ่งกับยายคำ <laughs> รู้ไหมว่ามันกระโดดได้นะยายคำน่ะ ไอ้หลานเอ้ยรู้ไหมว่ายายมันกระโดดได้นะไอ้หลาน ไอ้หลานเอ้ยชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยชุดเท่จังเลย ชุดเท่จังเลยไอ้หนุ่ม มานี่เลย มานี่ ชุดสวยมาทุกคนดูดิ ขอกินหน่อย อืมอร่อยจังเลยเนาะเอาไปไหนแล้ว เอาไปไหนแล้ววะ <laughs> มันไปไหนแล้ว แวะกินแป๊บเดียวเองอะไรวะ ยายหิวไม่รู้เวลาเลย ไอ้กูว่าทางคนนี้มันต้องมีสักคนหนึ่งแหละ ยายเชื่อ ยายเชื่อว่าอย่างนั้นนะ มันไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยมีซื้อไหมครับเกมนี้เฮ้ยยัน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  ไม่ต้องเล่น อ้าวน้องไอชามาเจอกันพอดีเลย ยังไม่ทันวิ่งไปเลยทุกคนเลย ดูดู ดูเมื่อกี้นี้ก็วิ่งเจอแต่ผี เตก เอ้ยเอ้ย ดีบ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 ดี อืม นี่ไงนี่ไง วิ่งมองหลังด้วยหนุ่มไอ้หนุ่ม ก็เป็นผู้หญิงไปเรียกเขาไอ้หนุ่มงงมาก เอา ว้าวของหวานเลย ของหวานเลยฮะเหลือพี่ปิงที่ยังไม่แตกใช่ไหม มาเจอกันปล่อยไอติมหน้าไปก่อนทุกคน เอเหมือนเห็นพี่ปิงอยู่แถวนี้ ไม้ใคร ไม้ขออนุญาต อุ้ยน้ำวิ่ง น้ำวิ่งนี้เพื่อเธอ รสชาติเหมือนน้ำต้มไก่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องงงนะทุกคนอันเนี้ยมาจากพี่ดือน้ำต้มไก่อ่ะ คือผมคือแบบ เมนแบบช่องพี่ดือแบบเต็มตัว ดูทุกวัน เยี่ยนึกว่าจะไม่ถึงถึงเลยอืม ไอติมนั้นก็แตกแล้วต่อไป เอายังกินไม่ได้นี่มา ขอจุกหน่อยงบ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  ใครถวายผี ถวายผีก็ต้องสำหรับผีดิเออ ต้องปิงมานี่มา ไม่คิดว่าจะวิ่งวนนี้ได้ งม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  อ้าว อ้าว เห็นละ เห็นแล้วฮะเอาไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ว ทุกคน ทำเสื้อหลงอีกแล้วนะ มันไปไหนแล้ววะ อ้าวยังจะมาเจอปิงอีกเอาปิงก่อนก็ได้เอา อันนี้เดี๋ยวพี่ปิงขอสักทีหนึ่งเถอะมันจะได้ฉีดยาไม่เต็มทุกคนอันนี้มันเพิ่งแดงมันน่าจะเต็ม พี่ปิงพาไปหาเพื่อนทีเร็ว พาไปหาเพื่อนเจ้าแล้วข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแล้วข้าจะไม่ฆ่าเจ้า นี่แหละทุกคนเขาก็จะฉีดยาได้แบบเกือบเต็มแต่ว่าไม่เต็ม อืมเอ้าปิง ก็ยังจะวิ่งมาเจออีปิงหน้าโบสถ์งง มานี่เถอะ มานี่เลยจ้า มานี่เลยจ้า มีขึ้นไหมขึ้นว่ะ งับ ลูกอมรสชาติหวานมาก เฮ้ยไม่โดน โอ้โห เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยตัวฐานเอามีดเหวี่ยงหน้ายายได้อย่างไรล่ะ มานี่ ไอเด็กนมมาเล่นกับยายดีกว่า เสียงยายจะเป็นเสียงตาละ อ่ะไม่ลงด้วยไม่ลงด้วย อันนี้มันเล่นเชิง มานี่เถอะ เดี๋ยวใครบอกเลยว่าเอาหมดเอาหมด เอาหมดฮะจังหวะนี้ มานี่ ไอ้หนุ่มติม มานี่เดี๋ยวนี้ นี่ไงมีตีของตกพอดีแล้วมีดมันมาพอดีด้วยนะไอ้เหี้ยโคตรช็อตฟิลเมื่อกี้ ถ้าผมถ้าผมเป็นติมนะบอกเลยว่าหดหูเวอร์ เอาแวะอินก่อน มันมันตันแล้วนะ เฮียรูมาพอดีเลย เฮียรูมาพอดี เอ้า มีคนไม่มองหลังฮะ งับ เห็นละน้องปิงน้อย มีคนไม่มองหลังฮะ มานี่ หนียายไม่พ้นหรอกนะไอ้หลาน เป็นหลานสาวคนเว้ย เป็นหลานสาวคนเดียวน่ะจะวิ่งหนียายทำไม งับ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 อืม อืมเนื้อปิ้งมันอร่อยจริงอุ้ย เนื้อปิ้งมันอร่อยจิ้มจิ้มนั่งทำไมไอ้หนุ่มยายมี perk ยายมี perk จะมานั่งอะไร อ่ะ ยายมี perk จ้า ยายมี perk มาเล่นกับยายดีกว่ากูดาวยังว่าหลุม มานี่ยังมานี่ ไอ้หลานเด็กดื้อมานี่เลย เอ้าไม่มีตันตู้นี่หว่า พี่คิดว่ามีตันตู้กดโล่ไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าสอนไว้ โอ้โหผียังไม่ทันเดินไปเลย อืม งับงับ อืมแซ่บอีหลีด้วยหลอน โอเคฮะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่ผมทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง จี อาร์ แล้วก็ตี้โมกอของพวกเราไปด้วยนะครับฝากด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย